เอาตุ๊กตาสวยไปเผาตุ๊กตาสวยไปเผา
กูวิ่งแล้วครับกูวิ่งแล้ว
พี่มาหามินก่อน
อะไรก็ต้องขอกราบ
Find a way in and check the entire house.
สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pacify ผมสตีฟล็อกแปดนานตอนนี้อยู่กับทีมงานครับแซมสั้นสายซุ่มและบ็อบผู้เล่นตาเดียวครับตอนนี้อยู่กับน้องม้าอูกินมินอูก้าด้วยนะฮะตอนนี้สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
part นี้นะครับเรามีการวางแผนกันเรียบร้อยแล้วนะแผนจะมีอย่างนี้ครับคือให้แซมกับบ๊อบไปไล่หาตุ๊กตาที่มันปกติเอาไปวางไว้หน้าเตาเผาเวลาเพื่อนโดนดูดวิญญาณจะได้ชุบเลยนะครับเอาให้เยอะที่สุดหน้าประตูผมกับมิ้นจะไล่วิ่งกุญแจแล้วก็หาเปิดประตูโอเคตามนี้แผน
จ๋าจ๋า
ครับว่าไง
ที่เราหายไปไหนคนหนึ่ง
เล่นซ่อนแอบกันไหม
อันนี้คุณคือใครเนี่ย
อันนี้ผม
และอันนี้คือ
เนี่ย มินเอง
อ๋อโอเค
ล้นซ่าล้นซ่า
มินโรซ่า
อุ้ยเป็นโลนหรอ
มาโรซ่าแต่เป็นตัวผู้หญิงนะ
ก็ยังได้อยู่เป็นเวทเป็นเวท
เป็น เป็นสาว skinhead
แล้วผมต้องเป็นไอ้โล้นดำแน่เลย
แล้วหายไปไหนคนนึงอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งหากุญแจแล้วตอนนี้
จะเอ๋
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
มิ้นพี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
ที่เป็นตัวกินไก่
ได้ ได
จ่าบอกให้พูดจ่ากระซิบมา
้ ได้
มิ้น
พี่จะตีหัวมิ้น
หา hall key กุญแจมันจะอย่างนี้นะคุณผู้ชมมันจะเป็น
จริง
hall key bedroom attic key basement นะครับ แล้วเราขึ้นมาทำไมข้างบนวะเนี่ย
มินเจอกุญแจแล้ว
ๆเฮ้ยเราเอาไปไว้กองเดิมนะ
พอคีได้แล้วเดี๋ยวมินไล่เปิดให้
โอเค
คนนี้เขารวดเร็วจริง
ไป
โอ้ย มิ้นเปิดฮอคีย์หน่อย
เปิดแล้วจ้า
น่าจะเที่ยงคืน
นี่ตรงนี้เปิดฮอคีย์ให้พี่อันนึง
อันนี้คือใครแซมเหรอ
เปิดแล้วจ้า
มันจับพี่แล้วมันจับพี่แล้ว
ใช่ผมเอง
ไปมันยังไม่คลั่ง
มิ้นมาเปิดฮอตรงนี้หน่อยเดี๋ยว
ไป
แป๊บนึงนะหาทางไปอยู่
มาขโมยตุ๊กตาพี่ไปอันหนึ่ง
ไอ้ที่ขโมยไอ้ไม่ยอมไปหาเอง
ไอ้ขี้ขโมย ใช่ถูกต้อง ไอ้แย่
อ่ะแม่งนี่ไง
ไอ้นิสัยไม่ดี
นี่ไงได้เจอ hall key แล้วนี่
มิ้นเจอ hall key ไม่ใช่เหรอ
แต่เดี๋ยวนะ ใช่มินเจอ hall key แต่มินหาประตูเปิดอยู่
จ้า
ครับ
อุ้ยมันฆ่าแล้วเหรอ
ผมเกม
เอ้า
อ้าว
ไอ้รอบนี้ไวอ่ะ
ทำไมแซมแตกไวอะครับอันนี้มิ้นเหรอ
ใช่มินไล่เปิดกุญแจให้อยู่
ผมไปผลักมันมันกัดผมเลย
นั่นไงโอ้พี่เซมที่ไปซ่า
แต่ไม่ ตัวถ่วงว่ะ
แซมแม่งแตกก่อน
ไม่รู้อ่ะก็ไปกดคลิกใกล้ๆมันผลักปุ๊บมันกัดเลยอ่ะ
เนี่ยสองประตูเนี้ย ฮัลโหลเอาไม่ได้มีใครตาม
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวผมจำได้ว่ากุญแจ
มินมาเหรอ
โอ้
ห้องนอนจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
กุญแจห้องนอนมันจะต้องอยู่ตรงนี้
เออใช่มันต้องอยู่ตรงนี้
อยู่นี่
นั่นไงเจอแล้ว
นี่ไง
ไอ้กุญแจห้องนอนเปิดเลย
มิ้นต้องทำแทนแซมไปแหละ เดี๋ยว
ได้
ไม่ขอแค่เผาได้เนี่ย
เอา ตุ๊กตา
เดี๋ยวนะมินไปหาตุ๊กตาแป๊บ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเปิดห้องนอน
มีตรงนี้ด้วยนะที่ต้องเปิดไอ้ทางสามแยก
ไหนมิ้นอยู่สามแยกเหรอ
ใช่อยู่สามแยก
อยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นไว้หายากเหลือเกินทางสามแยกเนี่ย
โอเคนี่มาหามินมินเปิดไฟรออยู่
ไหนวะมิ้นเปิดไฟรออยู่เหรอ
แต่คือคนที่ใส่หมวกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนนี่มาอุกินเหรอ
ไม่ใช่นี่มาทางนี้
นี่ทางนี้ที่เราไม่ได้เปิด
เออนี่แหละ
สองอัน
เออ
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยจ้า
ถูกต้อง ไหน
นี่ด้วย
เออห้องนี้แหละนี่ basement เออ attic เจอแล้ว
เออโอ้เนี่ยแหละจบแล้ว
ไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะ
อะไรทำไม
ขนนี่ก่อนตุ๊กตา
เดี๋ยวมินเอาตุ๊กตาไปทิ้งข้างล่างก่อน
จ่าขนตุ๊กตามาเร็วขนมาไปทิ้งข้างล่าง
พี่ต้องเปิดพี่เปิด basement ได้ยังมาเปิด basement ตรงนี้ให้หน่อยดิ
ไหน
นี่เดินเข้ามาตรงนี้
พี่ยังไม่ได้เปิด basement พี่
นี่เนี่ยข้างล่าง
ไม่ได้ปล่อยผีข้าง
เอ้
อ่ะอันเนี้ย
บนเลย
ยต้องไปพี่ทิ้งไว้หน้าประตูก่อน
มาเปิดก่อนไหมมาเปิดไอ้ห้องเตาเผาข้างล่างเนี่ยมา
ไอ้ basement มีไหม basement มีไหม
มันเปิดไม่ได้มันต้องขึ้นไปเปิดผีออกมาก่อน
เผานี่ก่อนไหม อ๋อ
ต้องไปห้องใต้หลังคาก่อน
งั้นผมเปิดเลยงั้นผมไปเปิดเลยแล้วกัน
เปิดอะไร
เปิดผี
มิ้
จ๋า
นมาเปิดประตูนี้หน่อย
จ๋าอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงบ๊อบ
นี่อยู่นี่เป็นไปไหนล่ะ
มาอุกิน
ว้ายมันอยู่กับมิ้น
ทางนี้นี่ ขึ้นไป ไหนวะ
จับคนละตัวเลยนะ
เออ
นี่
จับคนละตัวเลยนะ
แค่
เปิด โอเค นี่ห้องใต้หลังคาขึ้นทางนี้ เดี๋ยวผมเปิดเสร็จปุ๊บผมวิ่งไปเปิด basement เลยนะ
พี่มันอยู่ข้างหลังพี่
ใครเอาชิปหายแล้ว
เปิด พี่ไม่เปิดประตูห้องนอนเหรอ
เออ
ห้องนอนไหนวะ
พี่ต้องมาเปิดประตูห้องนอนก่อน
ต้องเปิดประตูห้องนอนด้วยเหรอวะเราได้กุญแจไปแล้ว
เฮ้ยเจ
เออต้องเปิดประตูห้องนอน
เจออะไร
อมันนี่แหละชิบหายแล้ว ไม่เอาไม่เปิดเอาผมจุกกับมันอยู่อะ
อ๋อเนี่ยเปิดห้องนอน โอเค
มันตามไม่เลิกมิ้นจะไปทางนั้น
โอเคผมเปิดหมดแล้วห้องนอน อันนี้ hall key มิ้นอุก้า
ใจอยู่ไหนประตูห้องนอนจ่ายจะเปิดไม่ครบ
ชิบหายแล้ว
โอ้ยชิบหายละ
มันคลั่งมันคลั่ง
มันค้างแล้วมันค้างแล้ว
พี่มีกำลังไปหอ
ฮอคีมิ้นฮอคีตรงนี้มิ้นฮอคี
เปิดแล้วไอ้เฮียกูไม่สนใจอะไรละ
เร็ว ฮอ
จะเอา basement
คี ไป
อยากจะเผา
เอาอย่าปิดดิ
เปิดแล้ว มันมาพี่ต้องปิด
หายแล้ว
รีบเผา
โอเคไปขึ้นไปเอากุญแจ
อะไรดี
basement เร็ว
ออกมา
พี่ว่ามันมาแล้วว่ะ
ใช่
จังหวะเนี้ย
อุ๊ยนี่ไงจ่าเปิดแล้ว
พี่จับมาแล้ว
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
ตัวนึง ยังไงดีมิ้นลง
ลงไปเผา
เอ๊ะ
เฮียเอ้ย มันตามผมว่ะ
มิ้นทางเนี้ยตรง ไปไหน
ผมจะลง basement ละ ผมยังไม่ได้เก็บ
ไม่ใช่
ว้าย
ไม้เก็บอะไรมาเลยอะ
มิ้นไปทางไหน
ไป basement ไง
นี่ทางนี้ basement ทางนี้
โอ้มือหัว
ใครมี basement มั่ง
ผมมี
ไม่ขีดอ่ะไม่ขีดเก็บมาหรือยังไม่ขีดอ่ะ
มินมีมาขีดอันนึง
ไม้ขีดข้างล่างมี
นี่มาเร็วเร็วเร็ว ไปไหน เร็วเปิด
เปิดชุบแซมโอเค
โอเค
เก็บไม้ก่อน
เผาแม่งเลย
ผมตื่นละ
แซมตื่นแล้วเหรอ สวยเวทพูดโซตูโซมัส เปิด basement ก่อน ผม
ไอ้แซมแม่ง หายแล้ว
ไอ้ตุ๊กตาสวยๆอ่ะมีกี่ตัวข้างหน้าน่ะ
เฮ้ย ผมตัวสูงมากขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่มีอีกตัว
ฮะ
ฮะ
ต้องเผาตุ๊กตาสวยๆเหรอ
ผมตัวสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ตุ๊กตาสวยเอาเก็บไว้อย่าเพิ่งเผา
นี่ไงมันวางไว้บนพื้นในห้องเผา
ผมเผาไปแล้วตัวนึง
อย่าอยู่ในนี้อย่าอยู่ในนี้
ไม่ใช่
ค่ะมาเปิดตรงนี้หน่อยดิ basement เนี่ยเปิดไม่หมด
อย่าไปทางนั้นจ้าอย่าไปทางนั้น
ผมโดนเป็นกิน
โอ้ย
ตัวนี้ตัวนี้ อ้วนดำนี่ใคร
ก็ดีนะมันจะได้หยุดข้างนี่ไงมันหยุดข้างแล้วพวกคุณก็หาตุ๊กตาไป
งั้นเดี๋ยวผมเผาตัวนี้อีกตัว โอเค
อย่าเพิ่งไปเอาตุ๊กตาก่อน โอ้โหเผาไวเหลือเกินจะไม่เอาตุ๊กตาเลยเพื่อน
คุณรอเอาตุ๊กตาสวยเผาแล้วให้แซมไปโดนแดก
นี่ไงมันลงไปหาแล้วมันลงไปหาแล้ว
รัก รัก ผมรักเพื่อน
เฮ้ยมันลงมาวิ่งไวมาก
โอ้โหเปิดประตูดิเพื่อนเปิดประตู
ผมรักเพื่อนผมรักเพื่อน
ไม่
เนี่ยมันมายึดตุ๊กตามันคืนแล้วมันหยุดข้างแล้วมันหยุดข้างแล้ว
โอ้โห
มันข้างอีกแล้วมันข้างอีกแล้ว
มันข้างดีจ่าเผา
ผมยังไม่ได้เผาผมยังไม่ได้
โอ้โห
ไม่ใช่มิ้นเผาอ่ะ
เผา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ผมยังไม่ได้เผา
มันยึดตุ๊กตาผมไปใช่ปะ
มันขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ใช่มันยึดตุ๊กตาคุณ
ยังเหลือตุ๊กตาสวยอีกไหม
โอเค
ยังเหลือยังเหลือ
เดี๋ยว
เฮ้ยผมรู้แล้วเราต้องถือตุ๊กตาสวยเวลามันไอเนี่ยเวลามันใส่เราอ่ะมาดิเผาไปแล้วตัวนึง
ทำไม
ตื่นไหมตื่นไหม
เวลามันทำไม
ไม่ถ้าเราถือตุ๊กตาสวยอ่ะมันจะยึดแล้วมันจะไม่กัดเรา
อ๋อจริงเหรอ
เออ
โอเค
งั้นเดี๋ยวผม ตุ๊กตาสวยอยู่ตรงห้องนอนห้องนอนเยอะมากตุ๊กตาสวย งั้นเวลาเราเรียกมิ้นเราก็ต้องเรียกมิ้นสวยดิ
มิ้นตายเหรอ ตายปะ
ตาย
ตายปะเอาตุ๊กตาสวยก่อน ตุ๊กตาสวยอยู่ไหน
ตุ๊กตาสวยอยู่ห้องนอนห้องนอน
เฮ้ยนึงผมเอาศพมิ้นเผาอ่ะ
มันไวมาก มันหายข้างแล้วมินว่าพวกพี่อะไปเก็บแล้วอย่าเพิ่งเผาดีกว่า
เก็บกุญแจโอเค
เฮ้ยระหว่างที่มันกินเพื่อนน่ะแล้วเราได้เผาฟรีตัวหนึ่งเลยนะเว้ย
มันพุ่งเลยนะเว้ยจ่า
ไม่เมื่อกี้ผมเผาไปฟรีตัวหนึ่งเลยเผาฟรีๆเลยอะ
อ๋อระหว่างกินเพื่อนเหรอ
ใช่ใช่ตอนที่มันกินมิ้นท์อ่ะพี่เผาแล้วมันก็ไม่ข้างด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนกันให้มีเพื่อนคนหนึ่งต้องโดนแดกเว้ย เราต้องโดนแดก
อันนี้ใครอันนี้แซมเหรอตื่นแล้วใช่ไหม
เออแล้วห้อง
ไอ้เชี่ยมันเอาตุ๊กตาผมไปสัตว์ผมเสียตุ๊กตาสวยตัวหนึ่งฟรีๆเลยวะขอโทษวะ
เฮ้ยมินเจอตุ๊กตาผีตัวนั้นอยู่กับมิน มีคนมาหามินไหมมิน
มามิ้นเกิดมา ชิบหายแล้ว
อยู่นี่ฮัลโหล
ไม้หมด มีแต่ไม้ขีด
มินกระพริบไฟอยู่
ไม้ ไม้ใต้ต้องห้อง พุ้ย
ไหนอะทางลงอยู่ไหนอะ
เบ็ดเม็ดน่ะเยอะมาก ผมหาตุ๊กตาอยู่
ทางลงห้องใต้ดินอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม้หมด
ไม้ที่เบ็ดเม็ดน่ะเยอะคุณไปหาดีๆ
โอ้โห
นี่มีใครเห็นมินไหมมินกระพริบไฟอยู่ ตอนนี้มีตุ๊กตาผี
ถืออยู่
โอเคพี่เอาไปทิ้งในห้อง basement เราก่อน
อ๋อนี่ไงตุ๊กตาสวย
เอาไปทิ้งในห้อง basement ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเผา
ใคร ต้องการความช่วยเหลือ ใครต้อง
จ้าจ่าเผาตุ๊กตาสวยมินจะเก็บตุ๊กตาผีแล้วเอาไปห้อง basement เลย
มานี่เผาตุ๊กตาสวยให้ตัวนึง
เฮ้ยมันไวว่ะ มันเอาไปแล้วอ่ะ มันเอาตุ๊กตาสวยไปแล้วอ่ะ
มาเร็วๆๆๆ เกิดมามิ้นมามิ้นมาเกิด
ยังไม่เกิดเลยอ่ะ
มิ้นต้องมาหน้าเตาดิ
เอาเหรอโอ้โหย
ใช่ต้องไปหน้าเตาต้องไปหน้าเตา
เออมาเร็วโอ้โหไม่ทันละ
โอเคทัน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 
อะไรอะหายไปแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครนี่ไง
แต่มันก็ไม่บอกคนอื่นไอ้เหี้ยมันก็เกิดอยู่คนเดียว
นี่พี่อย่าเพิ่งพี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนตัวนี้มีตุ๊กตาสวยหล่นอยู่อันนึง
โอ เคมิ้นรออยู่ตรงนั้นมิ้นอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวพี่
มันก็ไม่พูดเลย มันเจอผีมันก็ไม่พูด เผา
เอาตุ๊กตาสวยไปเผาตุ๊กตาสวยไปเผา
กูวิ่งแล้วครับกูวิ่งแล้ว
พี่มาหามินก่อน มินอยู่ตรงทางลงในห้องครัว มีตุ๊กตาสวยอยู่หน้ามินตัวหนึ่ง
ใครตาย
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูแตกผมแตกกุญแจตก
เดี๋ยวผมเอาไปเผาให้
ตรงผมมีตุ๊กตาผีตรงผมมีตุ๊กตาผีมีกุญแจสองดอก มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
โอ้ my god
หายแล้ว
มันอยู่ทางเข้ามันอยู่ทางเข้าที่เราเข้ามา
เปิดไฟหน่อยกระพริบไฟหน่อย
มินกระพริบไฟอยู่
เยอะอยู่ห้องนอนเนี่ยตอนนี้ไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยตุ๊กตาผีวิ่งอยู่มาเร็ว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  อยู่ basement อยู่ basement ตุ๊กตาผีวิ่งไปแล้ว
เหลืออีก3ตัวเองต้องทำได้แล้ว
เฮ้ย
มันข้างแล้วมันข้างแล้ว นี่ผมอยู่หน้าเตาผมอยู่หน้าเตา
เดี๋ยวผมหาทางลงหน้าเตาเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
มันอยู่กับมิ้น
จ้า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 
มันหายไปแล้ว
จ้าอยู่ไหน
นี่เผาเลยเผาเลย
เอากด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 คลิกกดคลิก
โอเค ผมเผาเลยนะ
เผาเลยเผาเลย
ผมมีผีตัวหนึ่งผมเผาเลย
อ่ะเผาเลย
ตอนนี้จะเอาตุ๊กตาสวยหรือจะเอาตุ๊กตาผี
ไอ้เหี้ยแดกกูไอ้สัส
ให้เลือก ให้เลือกโอ้
เฮ้ย
เอา
โหอย่างนี้ต้องตุ๊กตาสวยแล้ว
เผาตุ๊กตาผีไปเลยเผาตุ๊กตาผีไปเลย
เผาผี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 
แม่งอย่างไวเลย
สองตัวสองตัว
เฮ้ยจะไม่จุกทำไม
ตุ๊กตาสวยมาบ๊อบอยู่ไหน
มินมีตุ๊กตาสวย
เอ้า โอ้โห
เอามาเอามา
แม่งกูเอาตุ๊กตาผีมาแล้ว ชิบหาย
ไหนบ๊อบอยู่ไหนบ๊อบเผาตุ๊กตาผี
มินมีตุ๊กตาสวย
เดี๋ยวใจเย็น
มันอยู่ทางเชื่อมมันอยู่ทางเชื่อมมันเข้าไปแล้ว
อย่ากดดัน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 
ผมเก็บไว้ผมเก็บไว้ผมเก็บตุ๊กตาสวยไว้
มันกำลังจะลงไปข้างล่าง
ใครตัวเล็กใครตัวเล็ก
ผม
มาหน้าเตาเร็ว
โอ้มันดักด้านหน้าว่ะทำไงดีวะ
มันดักอยู่ข้างหน้า
เอา
จิกเอ้ย
ผมมีตุ๊กตาสวยผมมีตุ๊กตาสวย
โอ้มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยอย่างไวเลย
มันดักข้างหน้า
เอาตุ๊กตาผีมาเผาเร็วเอาตุ๊กตาผีมาเผา
เหี้ยตุ๊กตาผีของผมแต่มันดักข้างหน้า
ไหนอ่ะพี่บอลอยู่ไหนเดี๋ยวมินอ้อมไปเอา
ไ
อุ้ยมันอยู่หน้าเตาอ่ะใช่ไหม
ใช่มันอยู่หน้าเตา
อ้เชี่ยมันโอ้โหยัดแม่
มึงโอพีจังวะ
ผมเสียตุ๊กตาละ
พี่มินรู้แล้วพี่บอลพี่เอาตุ๊กตาไอ้นั่นมาเจอมินก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จุกให้มันฆ่าพี่แล้วเดี๋ยวมินสวนทางเข้าไปแล้วก็
ตุ๊กตาสวยหายไปแล้วตุ๊ก ตาสวยหมดละหมดตุ๊กตาสวยละ
ความคิดดีวิน ความคิดดีเดี๋ยวพี่ลงเองดูช็อตนี้ไว้
<laughs> แล้ว
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
นี่ กูเผาไปแล้วไม่ต้องสนใจ
ผมตายแน่ๆ
เผาไปแล้วตัวหนึ่งเหรอ
ทุกคน
ผมตายผมตาย
เหลืออีกหนึ่งตัวมัน
ว้ายเหลือตัวเดียว
ผมตาย
ข้าง
ผมตายผมตายผมตาย
มันข้างดักเร็ว
เอาเผาเลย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 มันกินผมมันกินผมแน่ๆ
ไปเร็ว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 
มันกินแล้วมันกินเผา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 มันกินผมมันกินผม
เร็ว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 
ไม่เหลือ หาตุ๊กตาอีกตัวเดียวว่าจะ
เผาเลยเผาตุ๊กตาผีตัวสุดท้าย
ไม่ผมเผาไปแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยอีกตัวนึงอยู่กับใคร
แต่อีกตัวหนึ่งไม่มี
ไม่มี
อยู่กับใคร
ผม
เป็นสีแดงมันเป็นสีแดงมันโอพีมาก
โอ้โห
เป็นตัวเล็กผมหาไม่เจอ
ไอคนตัวเล็กอะวิ่งหาเร็วๆวิ่ง
ได้
หาอยู่
หาตุ๊กตาหน่อย
โอเคโอเค
ตัวแดง
มันอยู่กับมิ้น
ขึ้
มันแดงมันแดงมันตัว
ตัวแดงวิ่งไวมาก
นไปใครเนี่ย
แดงมันตัวแดงวิ่งไวมาก ไอ้เชี่ยแล้วกูเตึกตัวเล็ก
กูจุกแล้วไอ้เหี้ยนั่นเงี้ยกูจุกแล้ว เด็ดบายต้องมาเด็ดบายต้องมา
บัฟจุกๆเดี๋ยวผมวิ่งหาตุ๊กตาผีให้เดี๋ยวผมขึ้นไปดูห้องใต้หลังคาให้นี่ไม่ห้องนอนนี่หว่า
เฮ้ยใครเปิดวะอย่าเปิด
ถ้าสมมติว่า เราถือตุ๊กตาสวยมันจะไม่ฆ่าเราใช่ปะ
โอ้โหชิบหายแล้วโอ้โห
อีกตัวเดียวเองอะ
ใครไปเปิดประตูให้มัน
ถ้าเราเจอตุ๊กตาสวยอะมันจะไม่ฆ่าเราใช่ไหมพี่
ใครไปเปิดประตูให้มัน
ใช่ใช่มันจะเอาตุ๊กตาเราไป
โอ
มันจะหายคลั่งวะ
้
มันไม่หายข้างแต่มันจะเดินหนีไปอีกทางหนึ่ง
โหอยากจะถามว่าใครไปเปิดประตูให้มัน
การถือตุ๊กตาสวยอ่ะมันเป็นการป้องกันไม่ให้มันกินเรา แต่มันจะไม่หายข้าง
ใช่เราต้องถือแล้วแบบว่ามันขึ้นไปชั้นสองเหลือใครเหลือใคร
เหลือมิ้นหาตุ๊กตาผีตัวสุดท้ายอยู่มิ้นมีตุ๊กตาสวยป๊อกงั้นให้มิ้นเอาตุ๊กตาสวยไปเผาปะ
อย่าเพิ่งสวยอย่าเพิ่งสวย
เฮ้ยมิ้นเจอตุ๊กตาผีตัวสุดท้ายแล้ว
มิ้
ไหน
นอยู่ไหน
มิ้น
ลงหลังคามาชั้นหนึ่ง มิ้นก็พริบไฟอยู่
มิ้นเหลือคนเดียวตอนเนี้ย
ใช่ให้มิ้นเอาตุ๊กตานี้ไปเผาเลยนะ
มิ้นเอาไปเผาเดี๋ยวพี่ไปรอเดี๋ยวพี่จะ
เสี่ยงไปเลย เสี่ยงเลยเสี่ยงเลย
แล้วเดี๋ยวพี่จะโดนกินเองพี่จะยอมโดนกินเอง
มิ้น มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โหแม่งแบบว่าเปิดไฟแดงเลยอ่ะ
มิ้นเดี๋ยวพี่จะยอมโดนกินเอง
มันขึ้นไปชั้นห้องนอนอยู่ห้องนอน
มิ้นเอาไปเผาแล้วเดี๋ยวพี่จะเป็นตัวใหญ่แล้วพี่จะยอมโดนกินทางนี้ทางนี้ทางนี้
ลงทางไหนอะ
เฮ้ยอย่าทางนั้นมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่ง
โอ้ ตัวสุดท้า
โอ้ตาย
ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
มันเถื่อนเกินไปว่ะ
โอ้ my god
แม่งตัวแดงแม่งโหดจัดเลยอะ
ไอ้เหี้ยเอาใหม่ดิ
คือแบบผมโดนชุบขึ้นมาใช่ป่ะผมชุบขึ้นมาปุ๊บแม่ง มันมาหาผมตลอดเลยยังไม่ได้ก้าวเลยอะ
โอ้ย
ไม่ต้องตัด part มากูเอาต่อเลย
เอาใหม่ดิ
กูเอาต่อเลย หัวกูร้อนวะ
แต่มึงอย่าไปผลักมันเล่นดิ
อะไรนะ
อย่าไปผลักมันเล่น
อะไรวะไม่ได้ยิน
อย่าไปผลักมันเล่น
ไม่รู้
ผมว่าไปผลักกับมิ้นท์มาแล้ว